มาดูวิธีการเพาะไข่หอยโข่งใต้ด้วยตะกร้ากันนะคะ ง่ายนิดเดียวแล้วก็ได้ผลด้วยค่ะ อย่าพลาดชมนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่องป้าอ้วนนะคะ เป็นช่องพาทำเกษตร สูตรทำอาหาร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาป้าอ้วนอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ผู้ขายนะคะที่ทางฟาร์มนะคะเขาส่งมาให้เวลาเราบีบลงอย่างเงี้ย เขาจะแข็งๆคือเขายังไม่ทันได้ฟักเป็นตัวนะคะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ ว่าก็ยังมีความอ่อนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าไข่เขาได้แล้วนะคะ พร้อมที่จะลงบ่อเขาจะกลายเป็นตัวหอย แล้วก็เวลาจับอย่างเงี้ยมันจะนิ่มไปเลยนะคะ ทุกคนมันจะแยะออกเลยนะคะ นี่คือถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องเอามาฟักใหม่นะคะ โดยการใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ วางคว่ำตรงด้านที่เป็นด้านเว้านี้ลงตะกร้านะคะ ทุกคนวางลงแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะป้าอ้วนก็จะเอามาเรียงแบบนี้นะคะ แล้วผ้าที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นผ้าขนหนู ชุบน้ำนะคะแล้วบิดหมาดนะคะ ทุกคนแล้วเราจะมาคลุมไว้ เพื่อที่จะ บ่มให้ ไข่ หอยโข่งใต้ของเราเนี่ย ให้ไข่แก่แล้วก็ช่วยให้เปลือกของหอยโข่งใต้เนี่ยนิ่มลงนะคะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า จะมีลูกหอยด้วยนะคะ ลูกหอยออกมาแล้วด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ถ้าลูกหอยออกมาแบบนี้แล้วเราก็สามารถนำไปลงในบ่อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราปิดไว้อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ฟอกกี้นะคะ ทุกคนถ้ามันแห้งนะ เราใช้ฟอกกี้พ่นแบบนี้เลยนะคะ พ่นพอชุ่มนะคะ ไม่ต้องเปียกนะคะ ทุกคนนี่เลย แล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าน้องเขาจะแตกออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตะกร้านี้ให้ดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้องเอาน้องไปใส่ในบ่อแล้วนะคะ ฝากไว้ก่อน นี่เลยค่ะ ตะกร้านี้ก็แตกแล้วนะคะ นี่เลยจะสังเกตเห็นน้องหอยออกมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะ อุ๊ยมีแมงกินูนด้วย ข้อเสียของการเพาะแบบนี้ คือ เสี่ยงกับการมดขึ้นนะคะ ทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่หล่อน้ำเนาะระวางอันนี้ลงไปนะคะ หรือจะใช้วิธีซ้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะกันมดได้ระดับหนึ่งเนาะนี่ป้าอ้วนก็จะเก็บน้องหอยลง ไปในบ่อนะคะทุกคน ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ เปลือกบางนะคะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ยังไม่ได้ที่นะคะทุกคนเราก็ต้องได้คุมต่อไปเนาะ รังไหนเนาะที่เขาแตกทุกคน จะมีบางรังที่แตกเนาะแสดงว่าน้องแตกออกมาแล้วเดินนะคะ น้องเดินรอบตะกร้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ที่เป็น หอยที่พร้อมลงบ่อนะคะนี่เลย เขาจะแยะออกแบบนี้นะคะ ถ้าเอาออกจากทิชชู่คือ จะแตกออกมาเลยนะคะคือพร้อมลงบ่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ยังเป็นนิ่มๆอยู่ เราจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเดี๋ยวอันนี้เราจะปิด เอาผ้าปิดไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าอ้วนจะเอาผ้าปิดไว้ก่อนเนาะ ปิดไว้แล้วก็พ่นฟอกกี้ใส่นะคะ พ่นน้ำใส่นะ จะให้ชุ่ม พ่นชุ่มพอชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ นี่เลยค่ะ อันไหนที่เป็นนิ่มๆแบบนี้เนาะทุกคนเราจะแยกออกไว้นะคะจับดูมันจะนิ่มๆแบบนี้นะคะ เราจะเอาไปวางใส่ในบ่อนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ เราก็มาคอยจับดูแบบนี้นะคะ อันไหนนิ่มแล้วเอาไปได้เลยโอ้โหทุกคน อันนี้คือน้องออกมาแล้วด้วยสังเกตเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ ถ้าน้องออกมาแล้วเขาก็จะกลวงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรังที่น้องออกมาแล้วแต่ก็ยังออกไม่หมดเห็นไหมทุกคนมีอยู่ข้างใน 2-3 ใบด้วยนะ แล้วก็หาอีกนะคะ รังไหนอีกนะอันนี้ก็ออกนิ่มๆนิ่มๆแล้วก็แยกออกมาเลยนะคะ นี่คือผลดีของการนำผ้ามาปิดไว้นะคะรังเขาก็จะนิ่มลงแล้วก็ไข่ก็จะ เริ่มจะฟักได้แล้วนะคะ คอยจับแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะทุกคน ป้าอ้วนก็จะเอาออกไปวางใส่ใน บ่อดินนะคะ ที่เป็นบ่ออนุบาลที่ป้าอ้วนเตรียมไว้ในกะละมังนะคะทุกคน อันนี้ก็นิ่มแล้วนะคะนี่เลย จับดูนิ่มๆเนี่ยเอาออกเลยนะคะ แล้วก็มีลูกหอยที่อยู่ในนี้แล้วก็จะย้ายน้องออกไปเลยนะคะ เพื่อที่จะลงบ่อค่ะ ถ้าตะกร้าเรารูใหญ่เราสามารถค่อยๆเขี่ยน้องลงแบบนี้ได้นะคะ ถ้ารูไม่ใหญ่เราก็ไม่ต้องไปยัดน้องนะคะ ค่อยๆหยิบออกมานะคะ อันนี้รูใหญ่ นี่เลยจ้ะ ตะกร้านี้เราก็เอาผ้าปิดไว้ก่อนนะคะ ผ้าชุบน้ำนะคะ แกะออกจากทิชชู่ถ้าจับดูแล้วถ้าแข็งๆแบบนี้นะเพราะว่าย้ำนิดนึง ถ้าออกแข็งๆแบบนี้แบบว่าแล้วก็มี ไข่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะข้างในยังไม่ได้เป็นตัวหอยนะย้ำนะทุกคนนะถ้ายังไม่เป็นตัวหอยเราจะเอาลงแบบนี้อุ้ยลูกแม่ ไม่เป็นไรนะคะเราจะเอาวางไว้แบบนี้แล้วก็เอาผ้ามาคลุม ผ้าชุบน้ำมาคลุมนั่นเองนะคะ ก็จะเทินไว้อย่างนี้นะคะถ้าใครกลัวมดจะมาขึ้นนะ สามารถเอาช็อกอะไรมาขีดได้นะคะทุกคน เปิดออกมาเลยนะคะทุกคน มาดูนะคะว่า รังของเรา ออกเป็นตัวหรือยังนะคะแก่นะคะ นี่เลยทุกคน จะสังเกตได้ว่ามีตัวด้วย นี่ค่ะ ถ้ามีตัวแบบนี้เราต้องรีบเอาลงน้ำเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นานนะคะถ้าปล่อยไว้นานน้องเขาอาจจะไม่รอดก็เป็นได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคน นี่เลยค่อนข้างออกหลายลูกแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาเตรียม ใส่ในถาดเพื่อที่จะเอาไว้ลงกระมังนะคะ ลงทีเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นถาดที่เราเอาน้องวาง อันนี้เป็นตัวกันกระแทกนะคะ เพื่อนๆจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ เป็นผ้าก็ได้นะ เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะ พอดีว่า ตัวแผ่นกันกระแทกเนี่ยมันติดมากับไข่หอยนะคะป้าอ้วนก็เอามารียูสใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพื่อที่จะให้การกระทบกระเทือนกับน้องหอยเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้นิ่มแล้วทุกคน นี่ค่ะ ถ้านิ่มมากๆแล้วจับแล้วดูอ่อนปูเปียแล้วแตกออกมาแล้วเนี่ย ถือว่าสามารถนำเอา ไปวางที่น้ำที่เตรียมอนุบาลได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีความเมือกด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ในรังไข่นะคะ มีความเมือกด้วย เนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆทำสักหน่อยนะคะ เปลือกไข่ก็ไม่ต้องทิ้งเหมือนเดิมเนาะป้าอ้วนพูดมาหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาไว้ใส่ต้นไม้เนาะนี่เลยค่ะ ทุกคนนี่เป็นกะละมังที่ป้าอ้วนเตรียมเอา น้องหอยมาไว้ในนี้นะคะ เราจะดูความสูงของน้ำกันนะคะ ประมาณ1ข้อมือนะคะ ทุกคนสามารถเลี้ยงน้องได้นะคะ ในนี้อาหารของน้องนะคะ ก็จะมีจอกกุหลาบแล้วก็แหนแดงนะคะ แล้วที่สำคัญป้าอ้วนเสริมด้วยบอนทูนนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องลงก่อนแล้วค่อยเอาบอนทูนใส่ในนี้นะคะ สังเกตได้ว่าไม่หลุดออกจากมือเลยนะคะ นี่น้องกำลังไต่นะคะ ทุกคน ออกมาจากรังคือเตรียมพร้อมที่จะไต่หาอาหารเลยนะคะ ทุกคนเราก็มาทำการเช็คนะคะ ว่าไข่เขานิ่มหรือยังนะคะ เนี่ย ถ้าจับแล้วแบบนิ่มแบบนี้นะคะ ให้นำมาวาง ตรงดินในบ่อเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเดินลงไปในน้ำเองนั่นเองนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่า เราแกะไข่ของน้องแล้วเอาน้องลงน้ำทันทีเนี่ย น้องอาจจะไม่รอดก็เป็นได้นะคะ เผื่อว่าเขายังไม่แก่เต็มที่ค่ะ ดังนั้นเราเอามาวางไว้อย่างนี้ก็จะปลอดภัย 100% กว่านะคะ น้องก็จะเดินลงน้ำเองถือว่าผ่านแล้วนะคะ โอกาสรอดนี่สูงมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำการแกะนะคะ เราไม่แน่ใจนะ ว่าน้องได้ที่หรือยัง แบบแก่เต็มที่หรือยังอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังไม่แก่เต็มที่เนี่ย คือตายเลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นเราเอามาวางไว้แบบนี้จะดีกว่านะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก ที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ป้าอ้วนอัปเดตคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ